สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาทำบุญเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะ อยู่วัดถ้ำเขาประทุนเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นกะขอน้อมอนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญที่ได้เฮ็ดมามื้อนี้เนาะค่ะ รวมถึงการถวายผ้าไตรเก้าผืนมื้อเช้าเนาะค่ะ ขอให้พี่น้องเอฟซีกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ วันที่ 17 มกราคม ปี 68 มากด้วยโชคลาภร่ำรวยค่ะพี่น้อง สาธุเด้อพี่น้อง สาธุ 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 มาเว้าเรื่องแนวทางโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางโชคลาภงวดนี้เนาะค่ะ เจี๊ยบบอกว่าจะให้ก็คือให้เนาะค่ะ เดี๋ยวจะให้ประมาณวันที่ 15 16 เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เจี๊ยบจะเดินทางไปเนาะค่ะ จังหวัดนครนายกเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อที่จะไปขอโชคขอลาภแม่ย่านาคเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ปู่ยักษ์ ปู่พญายักษ์เนาะค่ะ อยู่วัดถ้ำสาริกา แล้วก็บารมีปู่องค์ดำนาคราช แล้วก็บารมีปู่ขาวนาคราชเนาะค่ะพี่น้อง ที่สำคัญคือให้สังเกตเลขของแม่ย่านาคเนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้ให้สังเกตเลขแม่ย่านาค แล้วก็เลขวัดถ้ำสาริกาเนาะค่ะ ได้แนวทางจังใดเดี๋ยวจะมาบอกกล่าวพี่น้องเอฟซีเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ เป็นหยังเจี๊ยบคือให้แนวทางโชคลาภเนาะค่ะพี่น้องเดือนนี้ เพราะว่าอยากให้พี่น้องเนาะค่ะ มีเงินเนาะค่ะ ในการทำบุญ แล้วก็มีเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เพราะว่าเจี๊ยบจะนำเงินที่ได้จากเสี่ยงโชคลาภงวดนี้เนาะค่ะ เจี๊ยบจะเดินทางไปจังหวัดชัยภูมิเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปทำบุญทำโรงทานเนาะค่ะ งานไหว้ครูทุกๆปีเนาะค่ะ วันที่ 8 9 10 เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดไปจังหวัดชัยภูมิ หรือว่าผู้ใดที่อยู่ชัยภูมิ 8 9 10 11 เจอกันได้เนาะค่ะ อยู่จังหวัดชัยภูมิเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ ไปตระเวนทำบุญ แล้วก็เบิ่งความสวยงามตามวัดวาอารามเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้องเอฟซี ขอบคุณทุกๆคนเนาะค่ะ ที่ถามไถ่อาการเข้ามาเนาะค่ะ บ่สบาย 3 มื้อเนาะค่ะพี่น้อง ก็เนื่องด้วยสุขภาพ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดงานหลายอย่างเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็พยายามที่จะเฮ็ดงานให้น้อยลงเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อที่จะรักษาสุขภาพไว้สร้างบุญแล้วก็สร้างบารมีเนาะค่ะพี่น้อง ให้ค่ะ ให้คือให้เนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่วัดถ้ำเขาประทุนเนาะค่ะ ขอบคุณเนาะค่ะ 34 ท่าน ตอนนี้ได้อยู่สองท่านเนาะค่ะ ที่ร่วมมาทำบุญมาเนาะค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะนำรายชื่อเนาะค่ะ ไปอธิษฐานจิตในถ้ำเนาะค่ะ อยู่วัดถ้ำเขาประทุนเนาะค่ะ ก็จะเป็นประมาณเวลา 4 โมงแลงเนาะค่ะ ฤกษ์งามยามดีเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ต้องมีฤกษ์มีชัยตั๋วคนเฮาเนาะ บางท่านก็ถามเข้ามาว่างวดนี้คุณเจี๊ยบจะให้แนวทางบ่ ก็บอกตั้งแต่หลังหวยออกวันที่ 2 แล้วเนาะค่ะ ว่าวันที่ 17 เนี่ยจะให้แนวทาง ให้คือให้ค่ะพี่น้อง คนชื่อเจี๊ยบถ้าบอกว่าให้ก็คือให้ ก็อาจจะให้ ช้าหรือเร็วก็ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างเนาะค่ะ ที่สำคัญเนาะค่ะพี่น้อง ขออนุญาตบอกบุญเนาะค่ะ ผู้ใดเป็น FC เนาะค่ะ สามารถไปเจอกันได้เนาะค่ะ วัดถ้ำสาริกา วัดเขาชะโงก แล้วก็ดงละครเนาะค่ะ บารมีแม่ย่าสุนันทา แม่เมืองลับแล แล้วก็ปู่เมืองลับแล ที่สำคัญคือบ่อน้ำทิพย์เนาะค่ะพี่น้อง ก็จะมีองค์ปู่นาคราชองค์สีขาวเนาะค่ะ ความศรัทธาไผมันเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องผู้ใดบ่เชื่อในแรงครูบาอาจารย์ หรือว่าบ่เชื่อในเรื่องปู่พญานาคราช แล้วก็แม่ย่านาคราชก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ แต่ให้ตระหนักว่าคนเฮามันนับถือหรือว่าเชื่อถือบ่คือกันเนาะค่ะพี่น้อง ความสุขของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดหยังที่มันเป็นความสุขของเฮาก็เฮ็ดไปโลดพี่น้อง ตายไปมันบ่ได้เฮ็ดเด้ มันก็จะประมาณนั้นเนาะค่ะ มื้อแลงก็จะมีตำไทยตำลาวเนาะค่ะ ก็ขอให้พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ โชคดีร่ำรวยค่ะพี่น้อง ให้คือให้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยววันอาทิตย์เฮาจะไปทำบุญโรงทานเนาะค่ะพี่น้อง ทำบุญโรงทานเนาะค่ะ โรงทานก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะพี่น้อง ไปเจอกันได้สำหรับ FC เนาะค่ะ คนที่มีบุญสัมพันธ์เท่านั้นล่ะ มันจั่งสิได้พ้อกัน ผู้ใดมีบุญสัมพันธ์กับข้อยก็ได้พ้อข้อยอยู่แล้วล่ะ เสร็จจากวัดถ้ำเขาประทุนเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ เดินทางไป อุ๊ย ไปอันวัดอีหยังล่ะ จื่อบ่ได้ล่ะ อ๋อ วัดเขาน้อยเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะเดินทางไปวัดเขาน้อย เพราะว่าวัดเขาน้อยก็เดินทางไปประมาณสามสี่เทื่อแล้วล่ะพี่น้อง มันหลายวัดหลาย ข้อยสมองบ่ค่อยดี ข้อยเฮ็ดงานหลายช่วงนี้ จูนสมองแป๊บหนึ่ง แนวทางให้ได้เบิดแล้วค่ะพี่น้อง จะถืกบ่ถืกก็แล้วแต่บุญวาสนาเนาะค่ะ แค่แนวทางเนาะค่ะ อยากรวยให้ทำงาน อยากถืกเลขให้ทำบุญเนาะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญกุศล บุญบารมีที่เฮาเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง ตามนั้นล่ะพี่น้อง นี่ก็อาจจะแปลกตาแน่เนาะค่ะ เพราะว่าปกติถ้าผู้ใดเห็นข้อย ข้อยก็จะบ่ค่อยแต่งหน้าเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้มันผิดปกติ เพราะว่ามันไปธุระ ไปงานเช้ามาเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าบ่แต่งหน้าเดี๋ยวลูกคงลูกค้า เดี๋ยวนู่นนั่นนี่ คนที่เห็นเฮาเขาสิตื่นหน้าสดเฮาตั๊ว แต่ว่าหน้าสดข้อยก็นั่นล่ะ อย่างที่หมู่เจ้าเห็น ปกติแล้วบ่ค่อยแต่งหน้าอยู่แล้ว เป็นคนที่บ่มักแต่งหน้า สวยธรรมชาติค่ะ สวยธรรมชาติลงโทษนั่นล่ะ สำหรับข้อย เจี๊ยบอยากบอกว่า ณ สถานที่เนาะค่ะ อยู่อันวัดถ้ำสาริกาเป็นสถานที่ที่หลวงปู่มั่นเนาะค่ะ เพิ่นได้บรรลุธรรมเนาะค่ะ เป็นอีกหนึ่งวัดที่แบบศักดิ์สิทธิ์แฮงเนาะค่ะ วันอาทิตย์เนาะค่ะ เฮาจะเดินทาง บ่แม่นวันอาทิตย์เนาะค่ะ เฮาเดินทางประมาณ สมมุติว่ามื้อนี้วันเสาร์เนาะค่ะ มื้ออื่นเนาะค่ะ ประมาณตี 3 ตี 4 เนาะค่ะ เดินทางประมาณนั้นล่ะ แต่คันออกตี 4 ก็คือสิบ่ทันดอกพี่น้อง น่าสิตื่นประมาณตี 2 ออกบ่ให้เกินตี 3 มันจั่งสิฮอดนครนายก มันก็ใช้เวลาอยู่เนาะ ขับรถมื้อหนึ่งก็บ่ต่ำกว่า 500-600 โลค่ะ ไปด้วยใจที่ศรัทธา ไปด้วยใจที่อยากถืกเลขเนาะค่ะพี่น้อง ตามหาตัวเลขโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง ตัวเลขตัวใดมันตรงกันข้อยก็ซื้อตัวนั้นละ มันก็ออกตัวนั้นละ อย่างที่หมู่เจ้าเห็นนั่นล่ะ สถิติให้หวยข้อยที่ผ่านๆมา ก็มีคนถามมาว่าเรื่องอันปู่ย่าเขี้ยวเพชรเนาะค่ะ อยู่วัดเขาสิงโตเพิ่นให้ครบเก้างวดแล้วบ่ ตอนนี้ยังอยู่สามงวดเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าแนวทางที่เจี๊ยบให้ไปส่วนมากมันก็เข้าสามโตแล้วก็บนล่างเนาะค่ะ ยามมันเข้าอะ ก็อย่างที่เห็นนั่นล่ะ ข้อยก็บ่อยากเว้าหลาย เว้าหลายเดี๋ยวก็สิหาว่าคุย ถ้าผู้ใดเพิ่งมาเห็นคลิปข้อย ต้องถามเอฟซีแบบรุ่นแรกๆ จั่งซี้ค่ะ เพิ่นสิฮู้ว่าข้อยเป็นคนจั่งใด ก็คำว่าวิดหนี้วิดสินที่มีประเด็นกันอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่ได้อิหยังมากมายค่ะ ก็แค่เว้าให้ฟัง ที่เพิ่นบอกว่าบ่ให้ข้อยเว้าหั้น คำว่าวิดหนี้วิดสินบ่สมควร บ่แม่นว่าบ่ให้เว้า เพิ่นบอกว่ามันบ่สมควรเว้า มันไม่สมควรพูดนะคะ คำว่าวิดหนี้วิดสิน ข้อยคนอีสานค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เป็นคนเว้าตรงๆ อยู่แล้วค่ะ คิดจั่งใดข้อยก็เว้าจั่งซั้น คิดสิ่งใดข้อยก็เว้าสิ่งนั้น ข้อยบ่ได้ยึดติดอิหยัง ขอบคุณพี่ดาว พี่ดาวกสินลำ แล้วก็แม่ตุ้มเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็อีกแม่คนหนึ่งเนาะค่ะ ที่ร่วมปัจจัยมาก็หลักหมื่นอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ซอยข้อยทำบุญแล้วก็ถวายผ้าไตรโน่นนี่นั่น ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะ เพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นก็ร่วมบุญมาเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภแตกสามตัวตรงนำกันอีกงวดเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยจำได้บ่กี่คนดอกที่ทำบุญนำข้อยอะ ที่ถืกเลขแล้วทำบุญอะ ข้อยก็เลยจื่อได้ มันน้อยคนที่แบบมีโชคมีลาภแล้วจะทำบุญ บางคนถืกเลขไปบ่เฮ็ด ข้อยก็บ่ได้ว่าดอกพี่น้อง มันก็แล้วแต่บุญสัมพันธ์เลยแหละ บอกบ่ได้ตอบบ่ถืกคือกัน นับเงินไปก็หลงแล้วเด้บาด เอาไปทำบุญก่อน ถืกเลขก็พอแต่ได้ให้พ่อให้แม่ แล้วก็ทำบุญ ข้อยก็อย่างเห็นล่ะพี่น้อง บ่ได้รวยดอก ข้อยบ่ได้รวยคือคนอื่นเขาดอก พอมีพอกิน เป็นคนหาเช้ากินค่ำคือกัน แต่ว่าข้อยก็มีเมตตาให้หมู่พวกคือกันแหละ ไผมีเมตตาให้ข้อย ข้อยบ่ถิ่มดอกค่ะ ผู้ใดที่ทำบุญสร้างบารมี หรือว่าผู้ใดที่มีจิตเมตตาให้ข้อยเบิ่งติ ให้ข้อย ข้อยก็บ่ถิ่มคือกัน งวดนี้ข้อยได้เลขตัวใดเด็ดๆ ข้อยก็สิส่งให้อยู่ดอก อย่าเพิ่งถามข้อยหลาย ขนาดคนให้แนวทางยังบ่ทันซื้อเลขอยู่ ให้คิดเอา ให้ข้อยซื้อก่อน ข้อยซื้อแล้วเดี๋ยวข้อยก็ให้เองนั่นล่ะ ยุ่งเนาะค่ะพี่น้อง เอาเงินใส่ซอง บ่ได้อวดเงินเด้อ เดี๋ยวก็หาว่าข้อยอวดเงินอีก บ่ได้อวดเงิน นำเงินใส่ซองค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปถวายตามกำลังค่ะ บ่ได้รวยค่ะ ถวายปัจจัยกะถวายตามกำลัง ทำบุญกะเฮ็ดตามกำลังเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้รวยค่ะพี่น้อง แค่เป็นคนที่ขยันทำมาหากิน แล้วก็มีดวงทางโชคลาภซื่อๆ เนาะค่ะพี่น้อง รถข้อยบ่มีหยังดอก ซองขาว เดี๋ยวจะมารีวิวให้เบิ่ง มีแต่ธูปกับซองขาวนั่นล่ะ เอาไว้ถวายปัจจัย บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง มาขายยาขี้โม้ให้ฟัง มาบอกบุญซื่อๆ ว่า ท้ายคลิปเนาะค่ะ ก็บอกบุญเนาะค่ะ อาทิตย์ที่จะถึง ผู้ใดว่างก็ไปทำโรงทานนำกันเนาะค่ะ ผู้ใดที่ร่วมปัจจัยในการทำโรงทานมาอาทิตย์นี้ก็ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ซอยๆ กันไปค่ะพี่น้อง เฮามีจักบาทเฮาก็เฮ็ดส่ำนั้น 5 บาท 10 บาท เฮาก็เฮ็ด 5 บาท 10 บาท ได้บุญเบิดหั่นล่ะ มันบ่ได้ขึ้นอยู่กับกำลังเงินดอก ผู้ใดเฮ็ดโรงทานนำข่อย เดี๋ยววันอาทิตย์เดี๋ยวจะส่งเลขให้เนาะค่ะ สำหรับผู้ใดที่บ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ให้ด้วยความเมตตา ให้ด้วยความเมตตาต่อกัน ให้ค่ะ ให้คือให้งวดนี้เนาะค่ะ ประกาศไว้เลยเนาะค่ะ งวดนี้จะลงให้จะแบบช้าหรือแบบเร็วก็สุดแล้วแต่ปัจจัยแล้วก็เหตุหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างเนาะค่ะ ความเชื่อความศรัทธาไผมัน ข่อยนี่ศรัทธาต่อองค์ปู่นาคราช อยากบอกว่า ณ วัดแห่งนี้เนาะค่ะ วัดถ้ำเขาประทุนนี่ คือทุกครั้งที่มาก็ได้รับโชคลาภเนาะค่ะ แต่ใดๆ ก็ตามแต่เนาะค่ะ จั่งใดสามโต สามโต สองโต บนล่างหรือใดๆ ก็ตามแต่ ต้องรอเลขธูปวันอาทิตย์ หลังจากที่เฮาถวายผ้าไตรเก้าผืนเนาะค่ะ วันอาทิตย์ที่จะถึงเนาะค่ะ ถวายผ้าไตรเสร็จ แล้วก็เฮ็ดโรงทาน ทำบุญอีหยังแล้วเนาะค่ะ แผ่เมตตงเมตตาใดๆ ก็ตามแต่เรียบร้อย เบ็ดเสร็จเนาะค่ะ ก็จะจุดธูปขอแนวทางเนาะค่ะ ตัวเลขโชคลาภให้เบิ่งอย่างแน่นอนค่ะ สิให้ข่อยจับคู่ให้หรือสิไปจับเอาเอง บางท่านก็บอกว่าจับเองก็บ่เคยถืก ก็ให้คุณเจี๊ยบจับให้ดีกว่า อะไรประมาณนี้ คนบ่ทำบุญก็ให้คือกันค่ะ บ่แม่นว่าเจี๊ยบจะให้แต่คนเฮ็ดบุญเนาะค่ะ แล้วแต่หมู่เจ้าสิเมตตาข่อยโลด ผู้ใดเมตตาข่อยก็ ข่อยก็บ่ถิ่มคือกันล่ะ ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง เตรียมพร้อมค่ะ เดี๋ยวไปตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะ ให้พี่น้องผู้เพิ่นร่วมทำบุญมามื้อนี้เนาะค่ะ อาจจะแปลกตาแหน่ ขอโทษขออภัยในหน้าตาแหน่เนาะค่ะพี่น้อง บวมๆ แหน่จักหน่อย เพราะว่าเพิ่งเซาไข้ ก็ประมาณนั้น เดี๋ยวไปเจอกันในถ้ำค่ะพี่น้อง สวยงามศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ที่สำคัญเปี่ยมไปด้วยโชคลาภค่ะพี่น้อง ไปเจอกันในถ้ำค่ะ